We carry out his every wish and command.
สวัสดีครับน้อง ไอ้เหี้ยโป กูเจอละ กูเจอละกูเจอละ กูเจอละ แสนสามหนึ่ง แสนสามสอง ในอีกตัวมาหาพี่สิ ในพุ่มวะ สวัสดีครับน้อง โอ้ยแม่งเอ้ยเอวสู้กูว่าเลิกเล่นเถอะ อย่าอย่าอย่าออกอย่าออกกูจะเล่นคนกูจะเล่นคนมาดิ ฝันดีครับน้องเจอกู เพราะพี่ทำได้เว้ย ฝันดีครับน้องเล่นกับกูได้วิกเตอร์ ไม่ใช่กูกูยึดหลังได้ ไอ้ไซอยู่กับกูกูเปิดแม่งละไอ้เต้อยู่ไหนไม่กลับบ้านตายนั่นแหละ
You have defeated an enemy. Double kill.
ถอยดีเพื่อน
An ally has been defeated.
ถอยดีเพื่อน ถอยดีเพื่อน ไอ้เหี้ยปัดขวากู ให้แฟนได้เกิดบ้าง เฮ้ยกูได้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 ขอชิวแทงป้อมแทงป้อมเร็วแทงป้อมแทงป้อมกู ไปกู ฮะ ได้ตัดลงติ๊กต็อกนะครับ ดูทาจีดิดูทาจีดิ ฟันดี ฟันดีครับน้อง เข็มไทยมานิดนึงเข็มล่อตีนมานิดนึงเข็ม เข็มเปิดแมปดิเข็ม ฝันดีครับน้อง ดูเว็บกลางเชียร์เว็บกลางพอพอไอเข็ม ฝันดีครับเข็ม เดี๋ยวไอรีมาเดียวเจอกู ไอรีมาเดียว เออมึงไม่เชื่อใจกูเหรอวะพวกมึงอ่ะ ฝันดีครับกาลี กูว่าละเอาตัวไหนไอรีหรอปล่อยมันปล่อยมัน ฝันดีครับไอรี อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูช่วยกูดิ ช่วยกู แม่งกูจะได้ไม่กล้าไอ้กูขอกูขอเดี๋ยวเฮ้ยทำเพื่อกูเร็ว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 ทำเพื่อกูไว้พอ อ่า TikTok แสนโนหนึ่ง อืม ไอแสน TikTok ไอแสนมันคือโนหนึ่งอยู่แล้วครับ TikTok ไปกูเชื่อกูไปเลย ไปกู
One hour later.
กูบอกว่าไปกู กูลากหัวให้ดูแล้วนะกูลากกูลากหัวให้ดูแล้วนะแสนแบกอยู่แล้ว สามทาง สามทางก็เฮียละไอสัตว์สุพีม ฝันดีครับน้อง
เกลี้ยงเกลี้ยงเลยไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์
กูถาม แม่งเอ้ยเฮียสองหนึ่งสามหนึ่งเอากูไม่ลง เจ็บหนึ่ง บอลฝันดีครับน้อง เจอกู กูบอกแล้วเจอกู ได้ ฝันดีครับน้อง ไปเลยไปเลยเชื่อ
ทั้งเอกทั้งหมองนายยังจะให้เขาอมอีกนะครับพี่แสน
เชื่อใจผม เชื่อใจผม เจอเวฟกลางเจอเวฟกลาง baby baby mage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  กูว่าละละกูว่าละให้เลยตามทรงตึงไปหนึ่งช็อต คนนี้ขอได้ปะตาตาเสียใจ ไอ้นี่มันเดี๋ยวเก็บหน้าเดี๋ยวพี่ล็อกให้ครับน้อง